สวัสดีค่ะคนวันจันทร์ คลิปนี้เป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2565 เรื่องการงาน การเงินและความรักค่ะ การงานนะคะ ปัจจุบันคุณได้ไพ่เดอะมูนค่ะ เจ้าชะตารู้สึกอึดอัดคับข้องใจ อึมครึม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้คุณเกิดสภาวะเครียด วิตกกังวล คิดมาก แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างคลาดเคลื่อนไปหมด งานก็ล่าช้า มีการทำงานผิดพลาด ทำให้รู้สึกเหมือนมีการใส่ร้ายป้ายสี โดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังนะคะ เจ้าชะตารู้สึกเสียใจเศร้า แล้วก็นอยเครียดค่ะ ต่อไปนะคะ การงานของคุณจะเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การสนับสนุน ให้ความเมตตา ให้การเอ็นดูคุณ ซึ่งถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินคุณได้ไพ่ตอนนี้คุณได้ไพ่8ดาบค่ะ การเงินคุณมีปัญหาอึดอัดคับข้องใจ คุณอาจจะโดนโกง โดนแทงข้างหลัง หรือการใช้หนี้แทนคนอื่น ติดร่างแหโดยที่คุณไม่ได้รู้ตัว ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ โดนฟ้องร้อง หรือมีคนนำปัญหามาให้ร้อยแปดพันอย่าง ทั้งที่อยู่เฉยๆ แต่อนาคตทิศทางทางการเงินของคุณก็ค่อนข้างจะดีขึ้นค่ะ จะมีสภาพคล่องขึ้น ถ้าคุณทำงานอยู่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับธนาคาร การคลัง หรือทำบัญชี หรือเกี่ยวข้องกับไฟแนนซ์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ การเงินคุณไปในทิศทางที่สดใสค่ะ ถ้าใครที่ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว จะขายดีมีกำไร ธุรกิจคุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ ต่อไปส่วนเรื่องความรักนะ ความรักปัจจุบัน เจ้าชะตามีโชคเรื่องความรัก เป็นคนที่เจ้าชู้ มีเสน่ห์ใจง่าย เห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือมีคนเข้ามาเยอะในทิศทางความรักความสัมพันธ์ ถ้ามีคนครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักก็ได้นะคะ อย่าหวั่นไหวให้ใช้สตินะ ต่อไปนะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณในกรณีที่เป็นคนโสด ก็จะมีเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา หรืออาจจะมีการเดินทาง การเดินทางเนี้ยก็จะทำให้ความรักคุณเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นรักแรกในกรณีที่คนที่ยังไม่มีใคร ความรักยังไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนนะคะ ขอให้พิจารณานานๆดูดีๆนะ ก็สรุปนะคะ คนวันจันทร์ ของคุณทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะดีก็ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไพ่สรุปใบสุดท้ายแนะนำให้คุณมีสติ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็คุณค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็มั่นคง ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นกำลังใจให้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ